ลงไปไม่เห็นสักตัวเลย
วันนี้ทีมงานเพชรจี้นะครับ มาอยู่ที่ริมขอบสระ รอฝนครับรอฝน เราจะมาลงโต่งหาปลากัน ตอนนี้ก็
กำลังจะปิ้ง
ปิ้งปลาหมอกินกันไปพลางๆก่อนนะครับ
หมอ โอ้โหนี่อะไรแลบมันอยู่ข้างใน
ดูน้ำครับถ้าฝนตกหนักก็จะได้
ยังมีทุ่นลอยอยู่กลางสักงานเวลาปลาติดจะได้ ดุดดุดดุด
ทีนี้เราก็จัดการก่อพระเพลิงก่อนครับ
ไอ้พวกน้ำขวดไม่เอามา
น้ำขวดนู้นก็อยู่นั่น
เนี่ยน้ำอยู่บนไม้
ก็ขวดนึงสองขวด
มีสองขวด นี่ครับ เราทำการ ทำโต่
ลากอวน
งไว้รอน้ำครับ
มา ไม่ลงได้ รถ
เรามาลุ้นกันนะว่าฝนตกมันก็จะได้ปลาดีอะครับถ้าฝนไม่ตกก็อด นะครับ ร้อยน้ำบนฝายปลามันจะลงมา ตามช่อง นี้นะครับ โน่นลงคาย รอฝน กลางคืนเรามาลุ้นกันอีกทีครับว่าติดไม่ติดได้ไม่ได้ นี่ทีมงานมารอช้อนกุ้งครับ รอ ไม่รู้จะฟาวหรือแห้ว เดี๋ยวกลางคืนเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับ